ครับ กราบสวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ
ตรงไหน มีบ้าน
กินข้าวแลงนำกันครับ
กินตัวเนาะ
อึบไก่ครับพี่น้อง
ยังไม่กินไก่
ฉีดยาเลย
เพิ่นเอิ้นว่าอึบไก่ แต่ว่า
ปัญญาอ่อนนี่ก็ได้ โอ้ย
เพิ่นเอิ้นหยังก่อพ่อใหญ่แดง
เต้นนุ่นไง
น้ำ ตอนใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำ
ตอนใต้น้ำครับ มื้อนี้มาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับ แซ่บ
อันนี้ใส่
เอาพี่บ้าน
ๆ นี่ครับ
พี่ได้ซ่อนไหม กินไปโดนห้อง
ตอนใต้น้ำไก่บ้านครับ พูนยาวไปพู้นครับ พูนยาวไปพู้นครับ
แซ่บบ่แซ่บที่มันเลย โอ้ย มีคนว่าจักเสียเด้ แซ่บบ่แซ่บเด้เลย
กำลังลงมือเลยพี่น้อง
เซาเห็ดขาดเห็ดเนาะ
ผู้จ้ำก็จ้ำ
แหม่สั่นแต่ว่ายัง
อันนี้
พอดีเลย
อันนี้ผู้ซอยผมครับนี่
ไฟแดง เห็ดได้กินได้เหมือนนะ
ห่วย มาเด้อ มาเด้อ อาจารย์
มาเด้อครับ ครับ
อันนี้
เอาคือแซ่บแต่มื้อนี้
เพื่อนเว้ย
โอ้ย อันนี้อ้ายไส้นี่ ผู้ทรงคุณวุฒิครับ
แซ่บเลย
มือกุ๊กครับ
เด้อครับเด้อ
เอาหวัดดีครับเนี่ยแม่
ข้าข้ามเขาดิ
โอ้ย สร้างเป็นเด้
สวัสดีครับ
เออ เฮ็ดสู่หมู่กินแล้วก็หวัดดีครับ พี่น้องได้ไหม เขาเอิ้นนี่หยังก่อครับนี่ เว้าให้พี่น้องฟังแหน่
ตอนใต้น้ำแม่นนะ
น้ำใต้ตอนหรือตอนใต้น้ำ
ตอนใต้น้ำเด้นี่
ไก่บ้านหรือไก่พันธุ์
ไก่บ้านเด้
ไก่บ้านบ่
ไก่บ้าน
โอ้
ตอนใต้น้ำตัวนี้
เอาครับ มาแต่อุบลแล้วพี่น้อง มื้อนี้กินอยู่เฮือนนั่น อดีตประธานสภาครับ เฮือน
ลูกหลานมันตัว
เออ เฮือนวางใดหึ หลานเนาะ
เฮือนลูกเฮือนหลานตัว
นี่เจ้าภาพ
เจ้าภาพนี่
นี่เจ้าภาพ
คนละ
ครับ มื้อนี้เอิ้นผู้ลุงมากินข้าวครับ
โอ้ย ได้กิน
กินข้าวกับอึบไก่ครับ
ได้กินตูบไก่
พี่น้อง อึบไก่ นี่ครับ อึบไก่บ้านหรือน้ำอิหยัง ตอนใต้น้ำ โอ้ย เว้าผิดเว้าถูก
คืออยู่ คืออยู่ หนูนี่แม่น แม่นหนูน่ะ หมานี่บ่แม่น
ห่วย แม่นหยังล่ะครับ หัวหน้าคุ้มอันนี้ มีแนวจาดจักหน่อยพี่น้องเนาะ เอามากินข้าวนำกันเด้อครับ น้องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ กินข้าวแลงครับ
โอ้ ที่ทางมากขึ้น
อึบไก่ครับ บ่ได้กินโดนแล้วครับ ฝีมืออ้ายชายนี่ล่ะ
มา มาเออ
นี่
มาแล้ว
ผู้เดียวนี่ล่ะ
เจ้มาแล้ว เจ้มาแล้ว
อ๋อ คือบ่ได้เอาหมวก
อันนี้ผู้ทรงคุณวุฒิครับนี่ เป็นมือกุ๊กพร้อม
มาเจ้
บ่ได้เห็นดอกละ
ปืน
โอ้ มื้อนี้ใส่ชุดคือเต็มยศแท้นี่ อันนี้แม่บ้าน
มา
แม่บ้าน แม่บ้านท่านผู้ซอยครับนี่
มาแล้ว
ห่วย ใส่ชุดอีหยังล่ะนี่
ชุด อสม. จ้า
โอ้
อสม. สิปฏิบัติงานมื้อแลง
ชุด อสม. ปฏิบัติงาน โอ้ คือโพดแท้
เออ
เต็มชุดเลยครับมื้อนี้ เอา นัวหัวม่วนเนาะพี่น้อง
ชุดมาแจกกัน
งงว่าที่ละ
เอาชุดมาแจก
คือเก่าน่ะ ซุมเนี่ย
อันชุดนี้ได้ความอนุเคราะห์จากไสนอครับ ชุดเพิ่นซื้อให้นี่
กองทุนเงินล้าน
กองทุนเงินล้าน
ฮะ
กองทุนเงินล้าน
กองทุนเงินล้านเพิ่น
อันนั้น
สนับสนุน
อ๋อ เพิ่นสนับสนุนซื้อชุดให้ อสม. บ่
ให้ อสม. 23 คน
23 คน โอ้ คือดีแท้ฮึ คณะกรรมการเงินล้านบ้านนี่แหม สุดยอดเนาะ เอา จังซั่นล่ะครับพี่น้อง
ยันเด้
เนาะ กินข้าวนำกันครับ อันนี้ผมน้อยๆ นี่คือกันกับหัวหน้ากลุ่ม <laughs> รูปผม อันนี้คันพี่น้องผมสิเป็นผมน้อยๆ จังซี่ครับ พี่น้องผู้ใหญ่น้อย
มาก็ได้มาเนาะ
นี่ครับ
มา
นะครับ พี่น้องกินข้าวนำกันครับ ข้าวแลงเนาะ น้ำตอนใต้น้ำครับ ไก่บ้าน คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ สวัสดีครับ
ใช่ล่ะ เจ้า ดู นี่ หา